ป๊าด เป็นตาแซ่บแฮง เฮ็ดแบบนี้มันจั่งบ่ส้มแม่นบ่
ใช่
คือมันก็ส้มคือเก่า
มันค่อยเข้าไปข้างใน
ระวังมือเด้อนะ เสียวมือ กรีดให้มันเป็นจั่งซี้ ยามกินกับแจ่วมันจั่งเข้าเนื้อเข้าหนังดี แม่นบ่
แม่น
ช่างเล็บเด้
ใครบอกทำเล็บทำอะไรไม่ได้
ทำได้หมดจ้า ทำได้หมดนะจ๊ะ เอาขึ้นมาเบิ่งดู ใส่ น้ำตาลกะเอา โอ้ย พริกผง พริกผง ใส่หลายเข้าไปได้ยังแม่เอ้ย น้ำปลาใส่ลงไปเลยค่ะ ปลูกเองเนี่ย บักม่วงยายลำ สมกันหน่อยๆ อย่างเงี้ย ก็ต้องแซ่บ กุ้งแข็งคือแข็ง
ซูน ซูนเลิกกินมะม่วง
สาวตื้อ มาเคี่ยวบักม่วงบ่ พี่น้อง สดดีไปแล้วนาย
เปียงเป็นเปียงสิมันเลยเป็น
ส้มแห้ง
เลย
เฮ็ดสิกินมันก็แซ่บ คุยนัดคำใหญ่ๆ กินท่านแล้วอยู่
ของงาม
แม่น พี่น้องรู้บ่เป็นหยัง กินบ่คันได้ว่าสิแล้วอยู่ เจ็บท้องแล้ว โดนก็เราบ่ได้กินมะม่วง กินตำบักหุ่งกินหยังมันก็กินเรื่องแล้ว พอได้กินบักม่วงแล้วแค่นั้นแหละค่ะ รู้เลย รู้เรื่อง กินได้อีกเรื่องนึงเห็นหมด อ๋อ ขอโทษค่ะ แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ
เพราะว่าอยาก
โอ้ ถ้าอยาก มันจะเป็น ปจด บ่ บอกว่าสิเป็น ปจด ได้ ว่ามันบอกแม่ค้าหนูท้อง
อยากสม
คันท้องนี่เลี้ยงเองนะจ๊ะ ฉันไม่เอานะจ๊ะ ดีใจนะบ่
มีกับไผก่อน
<laughs> ดีใจนะบ่ ดีใจนำ แต่ว่าเลี้ยงเอา ขี้คร้าน ฉันคร้านเลี้ยง ฉันจะอุ้มเป็นบางบาทเท่านั้นนะ ดีใจด้วย แต่ว่าฉันไม่เลี้ยง <laughs> คร้านเนาะพี่น้อง เฮ้ย เลี้ยงมาสองคนสามคนเหรอ เพิ่มเสียสำบายมาเลี้ยงอีก ว่าตายห่า <laughs> พี่น้อง Wernwoei ว่ามันเป็นหยังตอนนี้ เจ็บท้องแฮงๆ อยากเข้าห้องน้ำ สิไปแล้ว กินอีกเลย <laughs> น่าจะค่อยกิน
เอาเลยเอาเลยแม่
เดี๋ยวค่อยกิน <laughs> พี่น้องคะ สิไปแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บักม่วงแซ่บแฮง บักม่วงมาแต่บ้านเฮานะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรางวัลที่ 1 มาสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ ป้าพี่น้อง มันจะไปเข้าห้องน้ำ ป้านั่นแหละจะต้อง
สมค่ะ ลุกได้บ่เนาะบัดนี้